ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ มีโรคจิตแอบตามฉันนะคะ บ้านเลขที่ห้าสิบเก้านะคะ รีบมาเลยนะคะ พี่อำคะ
ครับ คุณพีทมีอะไรให้ผมรับใช้เหรอครับ
หนูเอากับข้าวมาฝากค่ะ
ขอบขอบคุณนะครับ
พอดีว่าหนูทำกับข้าวแล้วมันเยอะเกิน ก็เลยแบ่งมาให้ ไม่แน่ใจว่าจะอร่อยไหม
ถ้าเป็นของของคุณพีทเนี่ย อะไรอะไรก็อร่อยหมดแล้วครับ
ค่ะ งั้นไปก่อนนะคะ
ครับ ว่าที่เมียกูนี่มันหุ่นแซ่บจริงๆว่ะ
พี่รปภคะ
อ๋อ สวัสดีครับคุณพีทคุณพีทมีอะไรให้ผมรับใช้เหรอครับ
หนูแค่เอาขนมมาฝากอะค่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะครับ น้องพีทนี่ใจดีกับพี่จริงๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ คนกันเอง
อ๋อคุณพีทครับอาหารที่คุณพีทมาให้ผมเมื่อวานนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับ จนผมอยากได้คุณพีทมาเป็นแม่บ้านจริงๆนะครับ
<laughs> พี่จะจ้างหนูเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับ ผมว่าคุณพีทอะมีความเป็นแม่ศรีเรือนนะครับ ถ้าใครได้เป็นเมียเนี่ยน่าจะมีความสุขที่สุดเลยล่ะครับ
อ๋อค่ะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
พี่เข็ม หนูว่านะ ยามหน้าหมู่บ้านมันชอบทำตัวแปลกๆอะ
ฮะ ยังไงเหรอ
ก็แบบ มันชอบมองหนูทั้งตัว และแบบสายตามันอะ โคตรจะหื่นเลยอะพี่
แกคิดไปเองหรือเปล่าล่ะ
จริงๆนะพี่เข็ม แล้วมันยังพูดเหมือนอยากได้หนูด้วยอะ
ฉันว่าอย่าไปสนใจอะไรเลย ไม่มีอะไรหรอก
พี่เข็ม พี่เข็มเดี๋ยวสิ หนูพูดจริงๆนะ
เฮ้ย พีทไปไหนวะ ไม่เจอหน้าตั้งหลายวันแล้วเนี่ย คิดถึงหน้าสวยๆของพีทจัง เฮ้ย นั่นรถพีทนี่ว่า
นี่พี่ทำอะไรของพี่เนี่ยถ้ารถชนจริงๆขึ้นมาจะทำยังไง
พีทเป็นห่วงพี่ด้วยเหรอ
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย
พีท พี่คิดถึงพีทนะ ไม่เห็นหน้าพีทตั้งหลายวันแล้วอ่ะ
ถ้าพี่ไม่มีอะไรทำพี่ก็ไปตรวจดูความเรียบร้อยของหมู่บ้านเถอะค่ะ
โถ่เว้ย อีเด็กบ้า ขอให้กูได้จัดมึงสักดอกสองดอกนะมึงจะได้ไปปากดีกูอีก
อ้าวเป็นอะไรอีกเนี่ย
ก็ยามหน้าหมู่บ้านอะดิพี่เป็นบ้าอะไรไม่รู้อยู่ก็กระโดดมาขวางทางหน้ารถอะดีนะที่หนูเบรกทันอะ
ฮะ เขากระโดดให้รถมาชนเนี่ยนะเขาคิดอะไรอยู่เนี่ย
หนูว่ามันต้องเป็นบ้าแน่ๆเลยอะ
แล้วแกโดนอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไม่อะหนูขับรถออกมาก่อน
แกก็ระวังตัวด้วยนะ
หนูก็คิดแบบนั้นอะ ป้าพี่เข็มไปเถอะเหนื่อยแล้วอะ ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ มีโรคจิตแอบตามฉันนะคะ บ้านเลขที่ห้าสิบเก้านะคะ รีบมาเลยนะคะ
จะรีบไปไหนจ้าเมียจ๋า
ใครเมียมึง เป็นบ้าไปแล้วเหรอตามกูมาทำไม
เอ้ย ก็เห็นเมียงอนไงจ๊ะพี่เลยมาหา เอ้ย <laughs> เมียจ๋าพี่มาแล้วจ้า
พี่เข็ม พี่เข็ม
จะหนีไปไหนจ๊ะ
หยุดนะ ถ้ายังไม่หยุดฉันจะแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่ทันหรอกอืม
แกจะทำอะไร
ก็ทำแบบนี้ยังไงล่ะ อืม
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
จะร้องอยู่ทำไมล่ะไม่มีใครช่วยแกหรอก
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
แหกปากอยู่ทำไมฮะ
ช่วยด้วย
เฮ้ย หยุดอย่าขยับนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
จับผมว่าหาอะไรอ่ะ
ลุก
เอ้ย
นี่แกทำร้ายลูกบ้านหน้าตาเฉยเลยนะ
คุณตำรวจเข้าใจผมผิดแล้วผมไม่ได้ทำอะไร
ไอ้สารเลว จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
ติดคุกหัวโตแน่มึง ไป
เดี๋ยวค่ะ ฉันทำดีกับแกทุกอย่างแกทำแบบนี้กับฉันทำไม
อ้าว นี่แกไม่ได้ชอบฉันหรอกเหรอ เห็นเอาข้าวให้ฉันทุกวันแถมแต่งตัวยั่วให้ฉันอีกอะ
ฉันจะแต่งตัวยังไงมันก็เรื่องของฉัน และฉันก็ไม่เคยชอบแก อย่าคิดไปเอง
ไม่จริงอะ ไม่จริงอะไม่จริงอะ
ไปอยู่ในคุกเถอะมึงไอ้ยามโรคจิต
ไอ้
ไป
บอย นี่